สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุทุกคน ก็สิมืดมืดแน่จังน้อยเด้อบัดนี้ยายบลเอา อ่าผ้าม่านลงแล้วก็มันค่ำแล้วเนาะตะเว้นมันสิตกดินแล้ว สิหกโมงแล้ว อันนี้เพราะว่ามันก็บังบังไอ้สแลน สวนต้นไม้ยายบลทางนี้เนาะ บัดนี้ยายบลก็เลยเปิดไฟ ประตูก็แง้มเข้ามาทางนั้นก็ ค่าไอ้อิหยังก็กันสาดเอากันสาดลงบ่ได้เอาขึ้น ก็สิมืดๆแน่จักหน่อยหนึงก็สิบ่แจ้งคือยามมื้อเช้า คลิปมื้อเช้านี่เขาก็เว้าให้สู่ฟังไปแล้วเนาะอืมเว้าสู่ฟังไปแล้วล่ะเรื่องเรื่องที่ว่า อ่าพ่อใหญ่ ยู เค เรา บุ๊กตั๋วเครื่องบินไป อ่า ภูเก็ต สองที่นั่งของญี่ปุ่นกับของเราอืมแล้วก็ อ่า book โรงแรมนะคะทั้งสองที่ book โรงแรมนี่ทั้งสองที่เลย ทั้งอ่าอยู่กรุงเทพแล้วก็อยู่ภูเก็ตเรียบร้อยที่แรกอะ ที่แรก เราถามเราถามยายบลว่า จะอ่าจะให้เพื่อน เบิ่งให้ you สิซอยฉัน เบิ่งหรือ you สิให้ฉันจัดการเองจังซี่เนาะที่ที่ที่คุยกันมื้อแรก ชี้กินก่อนเลยลูกเดี๋ยวแม่เอาให้กินทีหลัง แมว อ่ะ บัดนี้ยายบลก็เลยว่า ยายบลก็เลยมาคิดเบิ่งว่าอันนี้เรามาเดทแรกแล้วบัดนี้ถ้าเกิดว่า เฮาให้เพื่อน หาให้แล้วบัดนี้ถ้าเกิดโรงแรมมันมันบ่ดีหรือว่ามันมี อ่ามันมีข้อติหรือว่าอีหยังแบบประมาณเนี่ยข้อบกพร่องประมาณเนี่ยก็เลยแบบย้านเขาติบ่แม่นหยังดอกอืม ก็เลยว่าเอ้ามัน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 เรื่องมันเรื่องของเรามันแบบว่าธุระของแกที่แกจะมาเที่ยวเราก็เลยอยากให้เรา อ่าจริงๆจริงๆน่ะเฮาเป็นคน เป็นคนอยู่ไทยแล้วก็ คุ้นชินอยู่กับภูเก็ตแม่นบ่ จังพวกน้องบัวเขาก็ขายห้องขายหยังซอยเพื่อนๆซอยอ่าทางโรงแรมที่เขารู้จักอะหลายๆหลายๆโรงแรม ความสามารถมีนะคะในการที่ว่าเราจะ อ่าซอย book ห้อง booking อีหยังเนี่ยมันได้แต่ว่านี่บ่เลยมาคิดเบิ่งก็เลยว่าก็สร้างแล้วเถาะให้เราเฮ็ดจัดการก็เลยหลังจากนั้นก็เลยยายผมก็เลย บอกเราให้เราจัดการเอง เมื่อวานมันเป็นวันเสาร์ใช่ไหม เมื่อวานวันเสาร์วันวันวันศุกร์เราเรากลับมาจาก ทำงาน เราก็เลยอั่น ถามยายบลนั่นแหละว่าโอเคฉันคันคันคันอยู่ให้ฉันจัดการเออเดี๋ยวฉันจัดจัดการวันเสาร์นั่นแหละวันนี้ก็เลย เราก็เลยจัดการ เออแล้วก็ โทรมาหายายบลแล้วก็ว่าเออเดี๋ยว อ่าพรุ่งนี้เช้าฉันตื่นขึ้นเดี๋ยวฉันจะ อ่า booking โรงโรงแรมแล้วก็ booking อ่า ไฟบิน อืม ตั๋วเครื่องบินที่เราจะเดินทางไปนู่นนี่นั่น อันนี้ก็เลยว่าเออโอเคอยู่จัดการเลยก็เลยวาจั่งซี้แล้วก็เลยแล้วก็เลยเฮ็ดนั่นแหละพี่น้อง อัน เราทักมาโทรมาเอาให้ยายบนน่ะ เอาชื่อนามสกุลอีหยังของเราอันนั้นของเฮาน่ะให้เรา เออฉันขอชื่อคุณเป็นภาษาอังกฤษ ชื่อนามสกุลของคุณเป็นภาษาอังกฤษนะส่งให้ฉันด้วยถ้าคุณสะดวก เราจะ booking อ่า เครื่องบิน วันนี้ยายบลก็เลยเออยายบลก็เลยส่ง ถ่ายรูปบัตรประชาชนให้เราไปเลยโดยที่แบบว่า อ่ายอมเสี่ยงหรือว่า อิหยังล่ะอืมบางคนก็ว่าบ่ควรที่สิให้นู่นนี่นั่นใช่ไหม เรายังไม่เคยเจอกัน เราไม่ยังไม่เคยเห็นกัน มันก็บ่เป็นผลดีที่เราจะให้ ไอ ดี เราหรือว่าบัตรประชาชนหมายเลขสิบสามหลักของเราเนาะแต่ว่าด้วยที่ว่าญี่ปุ่นโอเคอะเป็นอย่างไรก็เป็นแต่เดี๋ยวนี้ก็คือเฮาก็รู้แล้วล่ะว่าการที่เราการที่คนจะ เอาเอกสารของเฮาไปเฮ็ดธุรกรรมอีหยังต่างๆอ่ะถ้าไม่มีลายเซ็นของเรามันก็ยากอยู่ดอกมันก็บ่แม่นว่าปลอมลายเซ็นมันก็ปลอมยากอยู่ดอกนู่นนี่นั่นเออเฮาเรียกบอกเลยว่าอ่ะจังเป็นหยังก็เป็นเดี๋ยวบอกก็เลยขี้คร้าน เสี่ยงเลยถ่ายส่งไปให้เลยแล้วก็จัดการ จัดการเรียบร้อย อันนี้ มื้อเช้านี่ยายบุญก็เลยว่าง เพราะว่าเราส่งมาให้เบิ่งนั่นคือมันเป็น มันเป็นยามแลงเฮาเนาะ อืมมันเป็นยามแลงเฮามันเป็น มันเป็นอ่ายาม บ่ายเขาเที่ยงเขาแต่มันเป็นยามแลงเฮาก็เลยบ่ได้เช็คบ่ได้เบิ่งเราส่งมาให้แล้วแล้วก็บอกให้ยายบุญเช็คแม่นบ่พอบอกเฮาเช็คเฮาก็เลย เช้ามาเฮาก็เลย ว่าก็ว่างไปบุญไปท่านไปโน่นนี่นั่นไปวัดกระทำตาถวายกฐินแล้ว เที่ยงมื้อนี้ยายบุญก็เลยมาเช็คเบิ่ง ก็เลยมาเช็คดูว่าอ่าที่ซื้อโรงแรมโน่นนี่นั่นที่เราส่งมาให้อ่ะ ก็เลย เข้าไปเช็คดู มันก็มีมีมีโรงแรมที่เราบอกมาเบิดแล้วบัดนี้ก็เลยยายบุญก็เลยอ่ะเอามาเป็น อ่า วิดีโอให้เบิ่งว่าโรงแรมนี่ล่ะที่เรา อ่า book แม่งสินะ บัดนี้มันก็เลยมีข้อกังขาแบบประมาณว่า อ่า มัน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 มีความแบบว่า เพื่อความแน่ใจหรือว่าเพื่อความชัวร์อย่างประมาณเนี่ย อ่าคุณควรจะ เข้าไป เช็คดูว่ามีชื่อคนนี้คนนี้ book ไหม อีกเด้คือแนะนำเฮายาวไปอีกเด้บัดนี้ ก็คือประมาณว่า ไม่เชื่อไม่เชื่อเหมือนกับว่าไม่เชื่อใจใจเขาเท่าไหร่ ก็คือแนะนำให้บนให้รอบคอบก็คือแบบว่า ให้เข้าไปเช็คดูว่ามีชื่อเขา book มาไหมจองมาจริงไหม หรือโกหกหรือเป็นเพียงแบบ อ่า โกหกเราซื่อๆโกหกเขาซื่อๆอย่างประมาณเนี่ย ยายบลก็เลยเออเอาบ่เป็นหยังดอกอืมเช็คก็เช็คได้อยู่บ่เช็คก็บ่เป็นหยัง ตามที่จริงแล้วนะตามที่จริงแล้วอ่ะ คือยายบลผ่านตรงนี้มาก็เยอะนะคะทุกคนบ่จำเป็นจะต้องไปลำลีลำไรอย่างมากมายขนาดนั้นดอก อ่าจัง จังที่ พ่อใหญ่เตอร์ อันนี้คือยกยกตัวอย่างพ่อใหญ่เตอร์ปีนั้นเนาะ อ่า ที่เรา มาไฟ ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ ไฟแรกที่ประเทศไทยเปิดในช่วงโควิดที่ปิดไปเป็นปีๆ แล้วก็มาเปิดให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาเป็น เป็นล็อตแรกเป็นไฟแรกที่ ภูเก็ต ที่ว่าโควิดมันเริ่มซา พ่อใหญ่เตอแล้วก็ ทักมาหายายบลแม่นบ่ก็คือคุยกันแล้วแล้วก็เลยบอกว่าฉันจะไป เอ่อ ภูเก็ตสี่สิบห้าวันเดือนครึ่ง เธอไปหาฉันเด้อเธอไปได้บ่เขาก็เลยบอกว่าไปได้ แล้วก็ ถ้าถ้าเธอไปได้ฉันจะ book ห้องเป็นอ่าเป็นห้อง สองคนอย่างสินะแบบว่าจะได้บอกทางโรงแรมว่า ฉันฉันอยู่สองคนอย่างประมาณเนี่ยเข้าเข้าพักสอง สองคน เออวันนี้แล้วก็ พอ book เสร็จแล้ว พอ book เสร็จเสร็จแล้วแม่นบ่ พอไปฮอดโรงแรม พอไปฮอดโรงแรม แล้วให้ reception ส่งส่งอ่าเอกสารอ่าแบบว่ารายการที่เรา book อ่ะ เป็นเบอร์ห้องเป็นชื่อเราเป็นชื่อยายบล ส่งมาให้ส่งมาทางไลน์ส่ง add ไลน์กันส่งมาทางไลน์ให้ให้เฮาเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาได้เบอร์จากเราแม่นบ่ไอ้ reception เขาได้เขาได้เบอร์จากเราเขาก็เลย โทรมาหายายบลแล้วเขาก็ add ไลน์ add ไลน์แล้วเขาก็ส่งรายละเอียดต่างๆที่พ่อใหญ่เตอร์เรา book มาให้อันนี้ก็ถือว่าแบบว่า อ่าเราจัดการได้โดยโดยที่ว่าเฮาก็บ่ต้องบ่ต้องอ่า อีหยังล่ะ เราบ่ต้องกังวลว่าเรามาแท้บ่เรา book แบบใด book จริงบ่อันนี้คือ ผ่านไปแม่นบ่ อ่ายายบลก็ไปตามตามที่ reception เขานั่นมาจริงๆแล้วพ่อใหญ่เตอร์เราบ่ได้เก่งเราบ่ได้เก่งบัดนี้จัง จังพ่อใหญ่สวีเดนอ่า แล้วก็ เรา book เรา book มาโรงแรม ที่อยู่ในกรุงเทพแม่นบ่แล้วก็บอกแล้วก็ส่งชื่อแล้วก็ส่งชื่อโรงแรมมานี่เด้อโรงแรมนี่เด้อฉัน book อืมแล้วอ่า ก็อยู่ก็ไปรอฉันอยู่นี่ แต่ยายบลก็บ่ได้ search เข้าไปนะว่าเรา book จริงบ่ book จริง แล้วบนก็ search เข้าไปในโรงแรมก็มีชื่อเออก็มีมีโรงแรมนี่จริง ยายบลก็เลย book ของยายบลเอง โดยที่เป็นเงินที่เราโอนมาให้แม่นบ่โดยที่เป็นเงินที่เราโอนมาให้ ยายบลก็เลย book book ห้องต่างหาก เพื่อที่จะไปเจอกับเราแต่ว่ายายบลยายบลบ่ได้โทรเช็คกับอ่า ทางอ่า เสมียนหรือ reception หรือ อ่าฝ่ายประชาสัมพันธ์โน่นนี่นั่นของเขาล่ะยายบลบ่ได้ไปถามว่ามิสเตอร์นี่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 จะมาพักตรงนี้แท้บ่เออยายบลบ่ได้ไปบ่ได้ไปเช็คตรงนั้นเลย เพียงแต่ว่า อ่า บุ๊คเข้าไปว่า ฉันจะมาพักวันที่เท่านี้เท่านี้ อืม แค่นั้น บัดนี้ก็ พอบุ๊คเข้าไปเสร็จแม่นบ่พอฮอดมื้อยายบลก็ไป ก็ไปเช็คอิน พอไปเช็คอินได้ห้องได้หยังยายบลก็ ขึ้นไปห้อง พอขึ้นไปห้องเสร็จได้ห้องได้หยังแล้วยายบลก็ถ่ายถ่ายอ่า เบอร์ห้อง ส่งเข้าไปใน Messenger ให้พ่อใหญ่สวีเดน เออแล้วก็พอมาฮอดปึ๊บแล้วก็มาเคาะห้องยายบลเลย อันนี้ก็ คือคือ เหมือนเหมือนกับว่าอิหยังไดล่ะ อาจจะว่ารอบคอบไหม หรือไม่รอบคอบก็บ่รู้แต่ด้วยเป็นเป็นความที่ว่า เราเชื่อใจ อืมด้วยด้วยความที่ว่าเราเชื่อใจเราก็เลยไม่ร่ำลี้ร่ำไร บัดนี้ ในกรณีของพ่อใหญ่นี่บัดนี้ยังบ่ทันเจอกันจักเที่ยแล้วก็เราเป็นคนจัดการทุกอย่างคือเก่านั่นล่ะ แล้วก็เลยมี อ่าบางคนเขามาแนะนำว่าเพื่อความมั่นใจเพื่อความชัวร์ คุณก็เข้าไปเช็คดูว่า มีรายชื่อของลูกค้าคนนี้คนนี้ อืม มา บุ๊คจริงบ่เพื่อความชัวร์อืมนั่นล่ะ มันก็สิมีข้อกังขา มันก็สิมีข้อสงสัยหรือว่า อะไรที่จะทำให้แบบว่าให้เราเช็คดูให้มันชัวร์ ก็บ่ได้ว่านะ อันนี้ไม่ได้ติว่านู่นนี่นั่นนะก็คือ เขาก็แนะนำนั่นแหละให้ให้ให้เขาเช็คเบิ่งเพื่อความชัวร์เพื่อความสบายใจนะคะ แต่ว่ายายบุญบ่ได้อิหยังมากมายดอก อืม บางคนก็เหมือนกับว่า ไม่เชื่อเขาจะมาจริงเหรอ เขาสิมาจริงบ่เนี่ยประมาณนั้น อืม บางคนก็ จะมีเริ่มมีแสะมีหยังแน่ อืม มีเม่นเข้ามาแสะมาหยังแน่ ประมาณนั้น เหมือนกับว่า บ่เชื่อดอกมึงอย่าขี้คุยจั่งซั้นจั่งซี้ จั่งซี้นะก็บ่เป็นหยังเนาะอันนี้ สิมาบ่มา ยายบลณตอนนี้ถามว่าตื่นเต้นไหมไม่ถามว่าถ้าเขาไม่มาเสียใจไหมไม่ คือมันเหมือน มันเหมือนเฉยๆนะตอนเนี้ยคือเราเราผ่านอะไรมาเยอะแล้วนะทุกคนเขาผ่านมาหยังมาหลายแล้วเขาก็เลยแบบ ไม่ไม่อะไรมากมาย อืมแต่ เขาให้เขาจัดการเพราะว่าอะไรมันเป็นธุระของเขามันเป็น เขาจะมาเราเงินอะเงินเขา เออเงินเขาไม่ใช่เงินเรา บ่แม่นว่าเขา เขาโอนเงินมาเป็นเป็น แสนเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นแสนหรอให้เขาเป็นคนจัดการ แบบนั้นมันก็แม่นอยู่แต่อันนี้ ให้เฮาเป็นธุระแต่เงินเขาให้ คือก็คือแนะนำนั่นล่ะก็เหมือนกับว่าแนะนำหรือว่านั่นแหละแต่ว่าถ้ามันบ่ดีเด้เขาก็สิตีเฮาได้จังซี่นะยายบลก็เลยว่าไม่เอาดีกว่าให้เขาจัดการเองเลย อันนี้ก็เขาเห็นแล้วแล้วเขาส่งให้เฮาก็ตามนั้นน่ะทุกคนอืมก็ตามนั้นคือ step แรกนี่ ก็ต้องไปบอกถึงโรงแรม step แรกนี่พูดถึงตรงนี้เลย ที่สนามบินอืมเพราะว่าอยู่บนต้องไปรับแกที่สนามบิน ถ้าไม่มีมาโรงแรมมันก็ไปไม่ถึง ใช่ไหมถ้าบ่มีมาโรงแรมมันก็ไปบ่ถึง หนึ่งโรงแรมที่อยู่กรุงเทพ ซื้อโรงแรม อ่าไอสนุก ไอสนุกแบงคอก ไอสนุกแบงคอก อยู่เขตอ่าบางรัก อืมอยู่เขตบางรัก แล้วส่งให้เบิดทุกอย่างอยู่บน search เข้าไปเจอหมดโรงแรมก็ถือว่าโอเคนะคะโรงแรมนี่ก็ได้อ่าแล้ว book อยู่จากวันที่วันที่สิบสองถึงวันที่สิบห้า แล้วไฟบิน ไฟบินจาก จากกรุงเทพไปภูเก็ตเวลาเท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วก็ ส่งให้เบิ่งเบิดเรียบร้อยแต่ยายบนผัดบ่ได้ ยายบนผัดบ่อ่า บ่ได้เบิ่งว่าสายการบินหยังเพราะว่าเราบอกแต่เวลา เราบอกเวลาเราบ่ได้ส่งเป็นตั๋ว เราบ่ได้ส่งส่งเป็นตั๋วเครื่องบินคือจังเราส่งอ่าตั๋วเครื่องบินที่เรา book มาจากบ้านเราอันนั้นเป็นสายการบินเวลาโน่นนี่นั่นคือมันชัดเจนเบิดแต่อันนี้ แต่อันนี้ที่จากที่จะไปอ่าภูเก็ตนี่ เราบอกแต่ว่าอ่าไฟบิน ที่จะไปภูเก็ต ไฟเวลาเท่านี้เท่านี้เด้อ จากวันที่เท่านี้ วันที่นี่เขาจะ เดินทาง ไปที่ภูเก็ตด้วยเที่ยวบิน เวลาเท่านี้ เราบอกแล้วก็ ไปพักที่โรงแรมนี่คือรายละเอียดเราก็เฮ็ดแบบละเอียดยิบล่ะก็ละเอียดยิบเลย เออ แรกเลยปุ๊บแม่นบ่หลังจากที่ เราไปพักที่โรงแรมนี้โรงแรม อ่าไอสนุกไอสนุกแบงคอก จากวันที่สิบสองถึงวันที่สิบห้า นี่โรงแรมนี่อ่ะ search กลับไปเบิ่งก็เจอละก็เห็นละเป็นโรงแรมลักษณะโน่นนี่นั่นแบบใดการรีวิวของโรงแรมเป็นอย่างไรมี เขาเห็นเบิดถ้าเราไปนี่ก็อ่ะเราจะอยู่ตรงนี้ถึงวันที่สิบห้า ถึงวันที่สิบห้า พากันไปย่ำขึ้น บินย่ำขึ้นบินไปอ่าภูเก็ต ก็ไป พักอยู่โรงแรมนี้ อืมโรงแรมซื้อโรงแรมนี้อย่างเสียอ่าโรงแรม อ่าออคิด ออคิด อยู่กะหลิมพี่น้อง อยู่กะหลิม ก็เป็นโรงแรมที่ยายบลเคยผ่านแต่ไม่ได้เข้าไปในนั้น ไม่ได้เข้าไปในโรงแรมเพราะว่าเขาบ่ได้เป็นลูกค้าเขาบ่ได้เป็นเขาบ่ได้ไปเช่าบ่หยังคือ มันก็เป็นโรงแรมระดับ ระดับเติบแหละอืมแต่ที่ตามที่เขาเบิ่งในรีวิวก็ สวยมากนะคะ โรงแรมสามดาวพอถึงห้าดาวสามดาวเบิ่งอยู่อืมบานี้ เออแล้วก็ส่งให้เบิ่งเขาก็เบิ่งอย่างเรียบร้อยเรียบร้อยไปแล้วก็ ก็ตามนั้นก็คือ มันก็มีหลาย หลายแง่หลายมุมหลายความคิดทุกคน แต่บ่ต้องบ่ต้องคิดไปถึงว่า ไปเช็คดูว่าเขาบุ๊กจริงไหมนี่เช็คตรงนี้ดีกว่านี่ สายการบิน มันมีผู้โดยสารชื่อนี้ไหมไฟบินนี้ไหม <laughs> ตรงนี้ก่อนนะคะ มันจะต้องไปเจอกันที่สนามบินก่อนไงทุกคนเพราะว่าเราให้ญี่ปุ่นไป รอเราที่ สนามบิน หลังจากนั้นเราก็จะถึงจะไป โรงแรม โรงแรมแบรดที่อยู่กรุงเทพนะคะ ไอสนุก แล้วเขาอยู่ตรงนั้นสองสามมื้อเขาก็จังสิเดินทางไปต่อที่ ป่าตอง จากวันที่สิบห้าถึงวันที่สามสิบ วันที่สิบห้าถึงวันที่สามสิบนะคะแล้วก็จะกลับมาค้างที่กรุงเทพหนึ่งคืน แล้วเราก็จะบินกลับในคืนวันที่ หนึ่ง นะคะบินกลับในวันที่หนึ่ง ประมาณนั้น คือรายละเอียดทุกอย่างชัดเจนชัดเจนแล้วล่ะ ไม่ต้องอีหยังมากมายดอก นับวันนับวันถอยหลัง นับวันถอยหลังแค่นั้นสำหรับคนที่ห่วงใยจะด้วยความจริงใจหรือเสแสร้งหรือแบบ แฝงอะไรก็แล้วแต่นะคะโยบุก็ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เป็นห่วงขอบคุณที่ให้คำแนะนำ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ เมนที่เหน็บแนมเมนที่แซะนะคะไม่เป็นหยังอืมญี่ปุ่นผ่านเยอะผ่านมาเยอะมันจะมีอีกเยอะแยะมากมายที่โดนแบบดราม่ามันจะมีบลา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 อีกเยอะมามากมาย <laughs> บ่ฮู้ว่าอนาคตเขาจะไปเจออย่างแน่ใช่ไหมทุกคนอืมยายบนเตรียมเตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้วล่ะอืมเตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้ว ว่าเป็นอย่าง ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ จากตายก็ตายจากเป็นก็ผ่าน มุฟออนได้แล้วทำใจได้แล้ว อะไรจะเกิดอะไรจะเข้ามาก็แล้วแต่แต่ด้วยที่ว่าแรงดึงดูดของเรา แรงดึงดูดของเราไปในทางบวกนะคะเขาจะ ไม่ เขาสิบ่เอาแรงดึงดูด ทางลบเข้ามานะคะเพราะว่าสิ่งไม่ดีเราจะไม่เอาเข้ามานะคะเอาละทุกคนขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่บวกกับมาชี้แจงมาว่าสู่ฟังทำไมต้องพูดพูดให้ได้คอนเทนต์ให้มีรายได้ มันเป็นเรื่องราวของเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะผู้ใดอยากฟังก็ฟังไม่อยากฟังก็ หมั่นไส้มากก็บล็อกไปเลื่อนผ่านไปแค่นั้นแหละจบนะคะทุกคนขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบาย